มือไหว้ในลักษณะเดียวกัน เพราะว่ามีความรู้สึกและก็มีความเชื่อ เหมือนกับสิ่งที่ รัชกาลที่ 5 สมเด็จพระปิยมหาราชได้ทำคุณูปการให้กับประเทศไทย ไม่ว่าเรื่องประปาเรื่องรถไฟโทรศัพท์โทรเลขเรื่องการเลิกทาส คือความสิ่งต่างๆที่ทำให้กับประเทศไทยนั้นมันจานจด นะครับกับคนไทยแล้วก็สิ่งที่รัชกาลที่ 5 ได้ทำเอาไว้เนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องประปาเนี่ย เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขตพระนคร นะครับที่โรงประปาสามเสนเนี่ยนะครับถ้าขุดคลองประปามาเส้นทางนี้เพียงไม่กี่โล แต่รัชกาลที่ 5 ท่านมองการไกลไปเอามาจากตำบลเชียงรากน้อยจังหวัดปทุมธานี ลากมา31 กิโลเมตรถึงประปาสามเสน
ครับ
คือถ้าเป็นคนยุคนี้ไม่มีใครคิดอย่างนั้นดึงมาใกล้ๆเลยแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆ1 กิโล 2 กิโลถึง
นี่เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์
ครับเป็นวิสัยทัศน์ของพระมหากษัตริย์และคนไทยได้ยกย่องว่าเป็นพระปิยมหาราช เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดนะครับว่าทุกวันอังคาร ซึ่งจะเป็นวันนะครับที่จะมีทำพิธีต่างๆซึ่งทุกวันอังคาร ของทุกสัปดาห์นะครับพี่น้องประชาชนจะไปเป็นจำนวนมาก
ไปสักการะ
ไปสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 แต่ว่าเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับกรมศิลปากรถึงขนาดประกาศว่าจะต้องทำพิธีบวงสรวงเพราะต้องการที่จะสร้างความรู้สึกความเชื่อมั่นได้กลับมากับความรู้สึกของคนไทย
ครับ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่มีพระบรมรูปทรงม้ามาไม่เคยมีกรณีนี้เลย
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากที่นายสนธิลิ้มทองกุล ได้บอกให้บรรดาสาวกไปกระทำการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพฤติการดังกล่าวที่ท่านได้ฟังคือถ้าเราฟังคำบอกเล่าไม่ได้ฟังเสียงพูดของนายสนธิเองจะไม่มีความรู้สึกแต่พฤติการทั้งหมดนั้นมันเป็นความเลวร้ายอย่างยิ่งผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับคนเหล่านี้คือคนที่จะสร้างความหวังให้กับประเทศคนเหล่านี้ที่จะเป็นนำพาให้กับประเทศคนเหล่านี้ที่จะพูดเรื่องการเมืองใหม่เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าไอ้วิธีการเหล่านี้นะครับไม่ว่าหมอดูบางคนเนี่ยนะเช่นว่าหมอดูวารินโหนวารินคุณวีระคุณกอแก้วคงจะจำได้
โหคปช
ทำนายเลยว่าวันที่1พฤศจิกายนที่ความจริงวันนี้จัดสัญจรครั้งที่2เนี่ยบอกว่าจะไม่มีการโฟนอินเด็ดขาด
ครับ
ทำนายไว้ก่อนเลยนะจะไม่มีการได้จัดงานพูดเหมือนกับว่า รวมกระทั่งว่านายกสมชายไปเยือนจีนจะไม่ได้กลับมาด้วย คือทั้งหมดทำนายเนี่ยนะครับผลออกมาตรงกันข้ามหมดแต่ทั้งหมดเพื่อต้องการจะชี้นำเหมือนจะบอกเลิกให้มีการยึดอำนาจกันหรือไม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับหมอดูอย่างนี้ก็จะออกมาตามสถานการณ์ต่างๆแต่ว่าทำนายไม่ตรงแต่เป็นการทำนายในลักษณะของการชี้นำมันพอๆกับพฤติการของสนธิลิ้มทองกุล
ผมเอง ก็สงสารคนที่ไปกราบไหว้พระรูปส่งมานะครับเพราะว่าคนไปกราบไหว้เยอะนะฮะ
ครับ
ที่ดูถ้าไปกราบไหว้ในช่วงที่มีการวางผ้าอนามัยอยู่ที่ฐานพระรูปทรงม้าเนี่ยนะฮะ
มันเลวร้ายจริงๆ
นึกภาพไม่ออกเลยว่าคนที่ไปกราบไหว้จะรู้สึกยังไงนะครับตรงนี้ได้ใส่สงสารทุกท่าน แล้วจริงแล้วส่วนตัวผมคิดว่าพระรูปทรงม้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่5นะครับซึ่งเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหนึ่ง นะครับ อันใครคิดอย่างไรผมไม่รู้แต่ผมเชื่อเป็นการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหนึ่งที่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่ควรจะจัดการเรื่องนี้ก็ควรไปจัดการซะนะฮะ
คือโดยเฉพาะคนที่จบจากโรงเรียนนายร้อยจบร
ครับครับคุณวิระคุณจตุพรจริงเรื่องนี้เนี่ยทางโฆษกกระทรวงกลาโหมเมื่อวานท่านก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะคือเมื่อวานนี้พลโทพีรพงษ์มานกิจโฆษกกระทรวงกลาโหมนะฮะได้กล่าวถึงการแก้คุณไสยของนายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรที่นำโกเต็กไปวางรอบฐานพระรูปร.5 นั้นว่า ถือเป็นพิธีไสยศาสตร์ที่หยาบคายมาก ซึ่งการใช้พิธีไสยศาสตร์คนไทยมีความเชื่อมาก ส่วนตัวเชื่อว่าสิ่งที่ไม่ดี คนทำจะได้รับผลไปเองเพราะมันหยาบคาย เมื่อถามว่าจะเรียกร้องรูปจปร.นายทหารทำการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ต่อการลบหลู่เสด็จพ่อร.5 ครั้งนี้หรือไม่ พลโทพีรพงศ์กล่าวว่าไม่คิดเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าไปเรียกร้องให้มาชุมนุมกันจะเป็นตัวแปรทำให้เกิดความวุ่นวายไม่รู้จักจบ แต่อยากให้ทุกคนใช้สติปัญญาใช้การพูดเอาดีกว่า การเรียกร้อง นายสนธิอาจจะมีเหตุผลอะไรอยู่ความเชื่อแต่ถ้าความเชื่อไม่รับการยอมรับก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินเอง แล้วก็จะเกิดความพ่ายแพ้ด้วยตนเอง ประชาชนมีวิจารณญาณเพราะเสด็จพ่อเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนไทยถ้าทำไม่ดีของก็จะดีกลับเข้าตัวเอง
เนี่ยผมนิดเดียว
นะ
ผมไม่ทราบว่าการเจรจาเนี่ยครับที่มีการพยายามที่จะส่งสัญญาณว่าระหว่างพันธมิตรกับรัฐบาล ผมดูพันธมิตรออกอาการแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมเป็นห่วงรัฐบาลจริงๆที่จะไปเจรจากับคนที่มีวุฒิภาวะสติปัญญาเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับ
ทำไมคุณจตุพรกลัวว่าพันธมิตรจะเสกหนังควายเข้าท้องรัฐบาลนะครับ
คุณวีระจะให้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยไปเจรจากับคนที่เอาผ้าอนามัยไปวางรอบพระบรมรูปทรงม้าอย่างนี้ ผมว่ามันไม่ได้
ไม่แต่ผมก็แปลกใจที่ท่านโฆษกกลาโหมบอกว่า ถ้าไปเรียกร้องให้มาชุมนุมกันจะเป็นตัวแปรทำให้เกิดความวุ่นวายไม่รู้จบที่จริงเราไม่ได้เรียกร้องให้เกิดการชุมนุมนะครับ
มันไม่ใช่
เราเรียกร้องให้ใช้กฎหมายในการดำเนินการเรื่องนี้
คือเขาพูดอย่างนี้ที่ผมฟังเนี่ยนะ
นะครับ นะ
คือกรณีว่าคนที่จบจากเรียนในร้อยจปรเนี่ยนะครับซึ่งพระจุลจอมเกล้าเป็นองค์บิดาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าจะออกมาแสดงนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ จะเกิดปัญหาไม่รู้จบนะครับมันไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ควรใช้การชุมนุมหรืออะไรทั้งสิ้นแหละควรใช้กฎหมายดำเนินการ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็น นักเรียนในร้อยจปรทุกคนหรอกครับ
ครับ
ให้คุณจำลอง
ครับ
ให้คุณ อะไรนะนายตำรวจ หน้านวลน่ะไอ้นายทหารหน้านวลน่ะ
พลเอกปฐมพงศ์เกษรสุข
ใช่
แค่ให้พวกนี้เขาออกมาแสดงความคิดความเห็นเสียบ้างเท่านั้นนะว่าอะไรควรไม่ควรอย่างไรอยากฟังเต็มที นะครับ แต่เรื่องนี้เราก็คงจะไม่ต้องวิจารณ์มากไปกว่านี้นะครับท่านผู้ชมท่านมีดุลพินิจจะพิจารณาได้ว่าอะไรควรไม่ควร เรื่องใหญ่กว่านี้ยังมีครับ เรื่องใหญ่กว่านี้ยังมี ก็เรื่องนี้ไงครับ เรื่องงานพระ ศพ ของสมเด็จพระพี่นาง ซึ่งก็จะมีขึ้นกลางเดือนนี้แหละ
ครับ
10
4
14 15 16ทีนี้เมื่อจะมีงานใหญ่เป็นพระราชพิธีเช่นนี้ก็จะต้องมีการเตรียมกันทางท้องสนามหลวงนั้นเรียบร้อย
ครับ
ใช่ไหมฮะพระเมรุงดงามอะไรต่ออะไรอย่างที่เราได้เห็นกันทางโทรทัศน์ทางหนังสือพิมพ์ แต่ว่าเรื่องเส้นทางสิครับ เส้นทางพระราชเสด็จพระราชดำเนินเนี่ย
ครับ
ทางตำรวจเขาออกมา ให้สัมภาษณ์บอกว่ายังเป็นปัญหาเพราะว่าพันธมิตรยังไม่ยอมเปิดถนนราชดำเนิน เพื่อให้ ตำรวจจราจรเนี่ยเขาใช้ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางสำหรับเสด็จพระราชดำเนิน พลตำรวจตรีวีรพัฒน์ตันศรีสกุลผู้บังคับการตำรวจจราจรกล่าว แถลงว่า จากการประชุมร่วมกันกับสำนักพระราชวังสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สรุปว่า อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จากถนนราชดำเนินไปเป็นถนนหลานหลวง หากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังไม่เปิดถนนพระ ราชดำเนิน เพราะเจ้าหน้าที่จะต้องมีการปรับสภาพพื้นผิวจราจรปรับภูมิทัศน์ก่อนงานพระราชพิธีล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อย1 สัปดาห์ พลตำรวจตรีวีรพัฒน์กล่าวว่าการเตรียมพร้อม การถวายอารักขาและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนั้น กองตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจจราจรได้จัดไว้พร้อมอย่างเต็มที่ ซึ่งประชาชนก็สามารถจะสอบถามได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ถนนราชดำเนินตรงสะพานที่เขาไปตั้งเวทีปราศัยกันเนี่ยครับ เขายังไม่เปิด ให้ ทางตำรวจเข้าไปจัดการ แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับ ก็มีทางเดียวเท่านั้นที่ว่าเมื่อจนป่านนี้แล้วนี่ยังไม่ยอมยกถนนให้ ทางตำรวจก็ จำเป็นที่จะต้องเลี่ยง คือแทนที่จะใช้ถนนราชดำเนิน ก็ต้องไปใช้ถนนหลานหลวง เพื่อเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินแทน ผมกราบเรียนอย่างนี้เพื่อจะเรียนท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ชมที่มีความจงรักภักดีอยู่ในหัวใจกันทั่วทุกตัวคน ไม่ว่าท่านจะสวมเสื้อสีอะไรล่ะครับ ท่านรู้สึกยังไง ท่านคิดยังไง งานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่มีกันบ่อยครั้งนักเลยครับ งานพระบรมศพ